กรี๊ดแมท ภีรนีย์โสดแล้วแซ่บจัดเต็มไม่แคร์ใคร แคปชั่นแรงเวอร์ เพิ่งประกาศสถานะโสดไปหมาดๆสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งแมท ภีรนีย์เท่านั้นยังไม่พอยังสร้างความฮือฮาด้วยลุคใหม่สุดจี๊ดตัดผมบ๊อบสั้นเก๋ๆดูสวยออร่าหน้าเด็กสุดๆล่าสุดแมท ภีรนีย์ก็เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยเซตภาพสุดแซ่บกับทริปเที่ยวทะเลพักกายสบายใจนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วเผยผิวขาวโอโม่อวดแป้งท้าแดดชิลๆพร้อมแคปชั่นว่าฉันไม่ใช่คลื่นแต่ก็ซัดหน้าเธอได้นะสมกับเป็นเจ้าแม่คารมคมคายจริงๆสวยก็ได้ตลกก็ดีใช่ไหมล่ะ